ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Dung udone ผมจะพามาดูต้นไม้ชนิดหนึ่งครับ แถวภาคกลางอาจจะหาไม่ได้นะครับ ครับที่ท่านเห็นอยู่นี่คือต้นกะบกนะครับต้นกะบกนะครับ ต้นกะบกนี่จะวัวควายจะชอบกินนะครับผลของมันที่สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าลูกสุกลูกมันที่มันร่วงลงมามันจะเป็นลักษณะไหนนะครับ ครับผมจะพาไปดูครับไปเราไปดูกันใต้ต้นนะครับ ลูกกะบก เห็นไหมครับลูกมัน นี่ลูกกะบกนะครับลูกกะบก ลูกกะบกครับ นี่ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใต้ต้นมัน ใต้ต้นมันจะร่วงลงมาเนี่ยตรงที่มันร่วงลงมานะมันจะมีรสหวานอมเปรี้ยวนิดนิดฝาดฝาดหน่อยนึงนะครับอร่อยครับอร่อย ผมกินเล่นเป็นประจำครับ นี่ไงครับ นี่ลูกกะบก นี่ครับลูกกะบกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆ นี่ครับนี่คือกะบกนะครับลูกกะบกนะครับ นี่ครับ ลูกนี้อย่างสวยเลยครับนี่สวย ลูกนี้สวยมากเลยครับนี่ลูกนี้สวยมากเลย ลูกนี้รับประทานได้นะครับ เนี่ย ส่วนมากผมจะขบดูดน้ำ นะฮะกินน้ำมันนะครับแก้กระหายนะครับ ไปป่าไปเขาไป จะไปเจอต้นกะบกต้นอย่างเงี้ยครับมันจะมีลูกอย่างเงี้ยครับร่วงลงมานะครับหน้าฝนนะครับหน้าแล้งหน้าฝนนะครับหน้าฝน หน้าแล้งเขาก็จะเอา เม็ดมันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเม็ดมัน เม็ดกะบก เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ข้างในมัน นะครับข้างในมัน เดี๋ยว เนี่ย เม็ดมันอย่างเงี้ยนะครับข้างในมันนะครับเนี่ยครับ ผ่าข้างในนะครับมันก็จะมี เขาเรียกอะไรมันกินได้อะครับเม็ดกะบกนะครับ ส่วนมากคนแถวอีสานก็แถวภาคเหนือแถว จะชอบกินนะครับหน้าแรงๆเขาจะมาผ่ากะบกเนี่ยแหละครับไปขายแถวในเมืองแถวภาคกลางนะครับมันจะมีอยู่ครับแถวภาคกลางเนี่ยบางที เขาจะใส่เป็นถุงเล็กๆนะครับ กะบกไหมคะกะบกเนี่ยนะครับลองรับประทานดูนะครับถ้าท่านไหนที่ อยากลิ้มลองดูนะครับ ก็ไม่เบื่อไม่เมานะครับ ลูกใหญ่มากเลยครับเนี่ยลูกต้นนี้ผมว่าอยากจะได้เอาไปปลูก อยากจะเอาไปเพาะสัก 10-20 ต้นนะครับเพื่อจะ ปลูกกลับคืนสู่ธรรมชาติผมอยากจะไปปลูกแถว มันเป็น ที่ สาธารณะนะครับที่เป็นที่สาธารณะ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานไว้ได้ดูนะครับอันนี้เป็นนาเขานะครับเดี๋ยวอีกไม่นานก็คงจะปั้ม ต้นไอ้นี้แล้วโค่นลงแล้วก็เอาไปไม้ไปใช้อย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวนี้นับวันจะหายากนะครับ แถวภาคอีสานเราไม่ว่าจะเป็นต้นจานต้น สมอต้นอะไรอย่างเงี้ยหาลำบากหายากแล้วครับหายากแล้ว บางทีก็มะม่วงป่าครับมะม่วงป่าเนี่ย มะขามป้อมอย่างเงี้ยครับ หายากมากเดี๋ยวนี้นะครับจะหาดูอย่างนี้หายากแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ไม่น่า คลิปผมน่าจะเป็นคลิป สุดท้ายของมันหรือเปล่านะครับ อยากฝากให้คนรุ่นหลังนะครับอนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะนับวันมันก็จะหายไปจาก ภาค อีสานและพื้นบ้านเราแล้วนะครับ ถ้าเราไม่อนุรักษ์มันไว้ลูกหลานเราก็คงจะไม่ได้เห็นนะครับจะยินแต่ชื่อนะครับ เหมือนวัวเหมือนควายเหมือนกันนะครับ สัตว์ป่าเดี๋ยวนี้ก็สูญพันธุ์ไปเยอะครับ มี กรมอนุรักษ์พวกป่าไม้พวกอะไรเข้ามาก็ทำให้ป่าไม้ฟื้นฟูกลับคืนมาเป็นบางพื้นที่นะครับส่วนมากส่วนน้อยครับน้อยมากๆครับ พื้นที่สาธารณะนะครับส่วนมากจะโดนบุกรุก บางทีก็นายทุนกว้านซื้อนะครับอย่างเขาใหญ่อย่าง แถว ภูทับเบิกเขาค้ออะไรอย่างเงี้ยครับเยอะ มันจะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปหมดแล้วนะครับ ไหนลูกไหน โอ้ โทรศัพท์ผมก็ไม่นิ่งนะครับไม่มีมือจับ นะครับ นะครับสวยครับสวยงามครับครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ไว้นี้ก่อนนะครับต้นกะบกนะครับ